สามนมัสการพระคุณเจ้าสี่ ห้า เอามือลง ว่าดังๆนะครับเสียงไม่ได้ยินเทีย หรือว่าเสียงพระอาจารย์กลบอยู่ไม่รู้แถวทั้งหมดตรงหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ไหว้พ่อไหว้แม่ พ่อแม่เปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ผู้ให้ชีวิต แก่ลูกให้ชีวิตแก่ชาวโลก ขาดดวงอาทิตย์ไม่ได้ขาดพ่อขาดแม่ก็ไม่ได้ แถวทั้งหมด เอามือลงก่อน เอานับพร้อมกันหนึ่ง สอง ยกหัวแม่มือขึ้นเราให้ถึงปลายจมูกสามก้มตัวลง สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สี่ตกคอขึ้นห้า เอามือลง อีกครั้งหนึ่ง จังหวะที่สามกล่าวด้วยนะครับไหว้ด้วยวาจาสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่เอาพร้อมหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สี่ ห้า เอาอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สี่ ห้า เอาต่อไปหันไปไหว้ทิศครูลูกทิศไหนจำได้ไหม ทิศใต้ทิศใต้ คุณครูนี่เป็นเบื้องขวาพ่อแม่เป็นเบื้องหน้าคุณครูเป็นเบื้องขวาเบื้องหน้าก็คือทิศตะวันออกเบื้องขวาก็คือทิศใต้ หันไปทางใต้ก็คือหันทิศขวา จังหวะที่สามให้กล่าวคำว่าสวัสดีครับคุณครู นะครับลดหัวแม่มือมาอยู่ที่ริมฝีปากล่างใช่ไหม เอาพร้อม หนึ่ง เดี๋ยวนับด้วยสอง สามสวัสดีครับคุณครู สี่ ห้าอย่าลืมย่อเข่าอย่าลืม ถอยครับเอ่ออย่าลืมโน้มตัวนะเอาอีกครั้งหนึ่งไหว้คุณครูหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณครู สี่ ห้าเอามือลง เอาครั้งสุดท้ายหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณครูสี่ ห้า ใครไหว้ครูบ่อยใครไหว้ครูแม่นครูไม่อยู่หน้าเราคนนั้น ก็ฉลาดทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองมีไม่ไม่ตกอับ แถวทั้งหมดตรงต่อไปหันไปทางทิศ ตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง หันไปไหว้ผู้ใหญ่ใจดีที่เปรียบเสมือนพ่อแม่อยู่ข้างนอก พ่อแม่อยู่ที่บ้านแต่ข้างนอกนี่พ่อมีแม่คือผู้ใหญ่ใจดี คอยอุปถัมภ์ค้ำชูเราเหมือนมือที่กำดอกกำปลายคางอยู่นี่แหละ เอาพร้อมจังหวะที่สามสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะครับพร้อมหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับสี่ ห้า ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเราไหว้ รับกันไหว้จากลูกๆทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับสี่ ห้า เอาครั้งสุดท้าย หนึ่ง สอง สามสวัสดีครับสี่ ห้า เอาหันไปทางทิศเหนือ ไหว้เพื่อน ไหว้ผู้เสมอกัน ทิศเหนือมีเพื่อนอยู่เพราะฉะนั้นเราไหว้สี่จังหวะทำไม ไม่ห้าจังหวะเพราะมือไม่ขึ้นไม่ลงเหมือนไหว้ผู้ใหญ่ทั้งหลาย เพื่อนนี่เรารักเสมอใจเพราะฉะนั้นมือของเราจะประดมอยู่เสมอใจไม่มีขึ้นไม่มีลง เสมอกับหัวใจเราอะ ประดมมือเสมอหัวใจเราหมายความว่ารักเพื่อนเสมอใจ นะครับไม่มีขึ้นไม่มีลง อ่าพร้อมจังหวะที่สองให้กล่าวคำว่าธรรมะสวัสดี ธรรมะสวัสดีอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพร้อมครับทิศเหนือ ไม่ต้องย่อเข่าไม่ต้องโน้มตัวนะเพียงแต่ยักคอเฉยๆนิดหนึ่งให้รู้ว่าไหว้แล้ว พร้อม หนึ่ง ยกมือขึ้น สอง ก้มลงนิดหนึ่งสวัสดีครับสี่สาม สี่ เอามือลง อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สองสวัสดีครับสามขึ้นมาสี่เอามือลง อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สองสวัสดีครับสาม สี่เอาหันหน้าเข้าหากันครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ไหว้เพื่อนสักหนึ่งครั้งก็ยังดีในในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เอาพร้อมจับคู่กันไหว้หันหน้าเข้าหากัน เออ ไหว้เพื่อนหนึ่งครั้งก็ยังดีในสัปดาห์หนึ่ง ในรอบสัปดาห์หนึ่งในไหว้แต่พ่อแต่แม่คุณครูผู้ใหญ่แต่ยังไม่ได้ไหว้เพื่อนเลย ไหว้เพื่อนขอโทษเพื่อนขอบคุณเพื่อน ทักทายเพื่อน เอาพร้อม หนึ่ง สองสวัสดีครับสาม สี่ เอาอีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สองสวัสดีครับสาม สี่แถวทั้งหมดตรงเอาหันหน้ากลับมาที่เดิม เดี๋ยวจะได้กลับเข้าห้อง จำไว้นะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยไม่ใช่ฝึกอยู่แต่ตรงนี้อย่างเดียวเอาแถวทั้งหมดตรง เอาเดินเข้าห้องครับคุณครูไม่มีอะไรเลยนะ เอาเชิญครับ